สวัสดีนะครับ ช่องเดิมนะครับ Tavorn Investor Channel เนี่ย โดน YouTube ปิดไปแล้วนะครับ ต้อง ขออภัย FC ทั้ง 350 User ด้วยนะครับ พอดีมีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 350 User แล้วก็ยอดวิวอยู่สักประมาณ น่าจะเกือบล้านนะครับ น่าจะเกือบล้าน พอดีว่าผมทำ Vlog เกี่ยวกับการทำงานนะครับ การท่องเที่ยวที่จีนนะครับ แล้วล่าสุดนะครับ เมื่อวาน มาลืน ก็โดน YouTube ปิดไปนะครับ สาเหตุเราก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ยื่นอุทธรณ์ไปว่า ไอ้ช่องนี้ผมทำสาระประโยชน์ กินเที่ยว แล้วก็แชร์ประสบการณ์เรื่องการทำงานนะครับ ลงในช่องมันเป็น Vlog นะครับ มันเป็น Vlog Story ก็คือเป็น Real Vlog ก็คือเป็น Real Story ของการทำงานนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนชอบอัดวิดีโอนะฮะ คือทำอะไรก็จะอัดวิดีโอ เพราะว่า เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ คือการถ่ายรูปเนี่ย บางที มันไม่ค่อยจะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ เพราะว่างานของเราเองมันเป็นงานระหว่างประเทศ ซึ่งต้องมีการเดินทาง ต้องมีการท่องเที่ยวนะครับ ต้องมีการ ไปเจรจากับต่างประเทศ ประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ เพราะงานเรามันโฟกัส กลุ่มประเทศจีน แล้วก็ CLMV นะครับ ซึ่งการทำงานระหว่างประเทศเนี่ย มัน จะมา record Vlog เป็นรูปภาพมันก็ดูไม่ work เท่าไหร่ ผมก็เลย record Vlog ในเรื่องของการทำงานเป็นวิดีโอดีกว่านะ แต่ล่าสุดก็โดนปิดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณเกือบ ผมว่าน่าจะเกือบพันคลิปนะ หายหมดเลยนะครับ Vlog ในเรื่องของการทำงานผมหายหมดเลย นะ ประสบการณ์การทำงาน การท่องเที่ยวในนั้นเนี่ยประมาณพันกว่าคลิปหายหมดเลย ก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ไม่รู้ว่า YouTube เขาจะว่ายังไงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่องนี้ Tavorn Investment ก็เปิดขึ้นใหม่นะครับ เปิดขึ้นใหม่ วันสองวันนี้ เดี๋ยวถ้า มีคลิปผมก็จะทยอยอัปเดตนะ มีเวลาก็จะทยอยอัปเดตคลิปลงไปนะครับ ก็จะ เหมือนเดิมครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ Vlog ก็คือการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็การ ที่เราทำอะไรที่เป็น reality นะฮะ นะ การทำงานเราทำอะไรเราอัปเดตลงไปมันก็เป็น reality เป็น คล้ายๆเป็นไดอารี่นะครับ ในการทำงานของเรานะครับ ซึ่ง คนที่จะมา ดูเนี่ย มันก็เป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งครับ เป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมา ศึกษามาเรียนรู้การทำงาน Process ต่างๆ step by step รวมถึง ช่วงทำงานมันก็จะมีการพักผ่อน relax ออกกำลังกายนะครับ กินเที่ยวมันก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ซีเรียสเคร่งเครียดมีแต่เรื่องงานอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่นะ ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีทั้ง part ที่เป็น part ของการทำงาน การท่องเที่ยวนะครับ การพักผ่อนนะฮะ นี่คือ Reality แล้วก็ Vlog Story นะครับ ที่ผมทำแต่ว่าโอเค ตอนนี้คลิปวิดีโอประมาณ1,000กว่าคลิป ผู้ติดตามประมาณ 350 user แล้วก็ ยอดวิวเกือบล้านวิวหายหมดแล้วนะครับ โดน YouTube ลบทิ้งหมดแล้ว ก็รอดูว่าช่องนี้จะมีอายุรอดหรือเปล่านะครับ ก็ลองติดตาม แต่ว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่ คือ สไตล์การทำงานของผมเนี่ย ผมชอบทำงานไปแล้วก็ record memory ไปนะฮะ เพราะว่ามันเป็นไดอารี่นะฮะ คือเวลาเราทำงานอะไรเราอัปเดตลงไปเนี่ย มันเป็นเหมือนไดอารี่ส่วนตัวครับ เพราะว่าถ้าแค่ถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ อย่างที่ผมเคยบอกไปเพราะงานเราเองมันต้องเดินทางไปต่างประเทศ นะครับ จีน ลาว กัมพูชา เวียดนาม ฮ่องกง สิงคโปร์นะครับ นี่คือ scope งานเรามันต้องเดินทางต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมันจะมี vlog ที่เป็นเรื่องของการกิน การเที่ยว ท่องเที่ยว ออกกำลังกาย สุขภาพอะไรพวกนี้นะครับ ปะปนเข้าไปนะครับ ถ้าจะโดนลบก็ ลบไปนะครับ แต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนลบหรือเปล่านะ ก็ดังนั้นถ้าใครคิดว่าคลิปที่ผมทำมันมีสาระมีประโยชน์ก็มา follow ได้นะครับ แต่ถ้ามองว่ามันไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยทิ้งไปใน YouTube ไปนะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใน Vlog หน้านะครับ สวัสดีครับ